นี้ combo ไหลไปโอ้โหจังหวะนี้มาดีทุกคนแล้ววายมาวัดวาอารามมาจ้ะชมพู่ได้ไหลต่อสวยจ้ะวัดเนี่ยเป็นวายล็อกด้วยนะทุกคนค่ะวายล็อกด้วยนะสำหรับรูปวัดนะทุกคน combo ที่จัดไปปลาหมึกคงไม่แตกนะทุกคนบ้าบอไปเลยถ้าปลาหมึกแตกนะคะงงแดกกันไปข้างนึงเลยเอาว่ายังไงจังหวะนี้ combo ต่อเนื่องไปอีก combo ต่อเนื่องโอ้โหไหลยับยับเลยเพื่อนๆไหลยับยับเลย combo ยังไปต่อขอได้ปะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ และไม่ควรรับชมนะคะ
สวัสดีจ้าวันนี้นะคะมาพบกับน้องมะเหมี่ยวนะทุกคนในเกม Thai River Wonder นั่นเองนะหรือว่าเกมตลาดน้ำนะจ๊ะแม่จ้าเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะทุน สองพัน เนี่ยน้องมะเหมี่ยวเนี่ยจะปั้นเป็นเท่าไหร่ได้ทุกคนทุน สองพัน ก็ไปที่ bet ยี่สิบ ก่อนละกันนะทุกคนสัก สามสิบ รอบนะเกมนี้ซื้อ scatter ได้ด้วยนะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันทุกคนว่ามันเป็นยังไงนั่นเองนะทุกคนหน้าเกมอาจจะสวยข้างในอาจจะไม่แตกก็ได้นะคะเราก็ไม่รู้เลยนะเพื่อนๆนะ combo นี้จัดไปทุกคน เอาไปต่อนะคะทุกคนเอาไปต่อได้อยู่นะคะได้อยู่นะคะจังหวะนี้มาต่อหรือเปล่านะคะสามสิบหมุนเท่านั้นรู้เรื่องไป เอาเกมนี้นะทุกคนบอกได้เลยนะคะว่าแบบมันน่าเล่นมากๆเลยนะคะแต่จะแตกหรือเปล่านะมันอยู่ที่ว่าจังหวะนะเพื่อนๆนะมาจังหวะที่ไม่แตกนะเพื่อนๆค่ะอู้หูยหมุนให้ตายเธอยังไงก็ไม่แตกนะคะแต่วันนี้เดี๋ยวเรามารู้เรื่องกันเลยนะคะดูหน้าเกมสวยๆแบบนี้ combo ไหลไปโอ้โหจังหวะนี้มาดีทุกคนแล้ววายมาวัดวาอารามมาจ้ะชมพู่ได้ไหลต่อสวยจ้ะวัดเนี่ยเป็นวายล็อกด้วยนะทุกคนค่ะวายล็อกด้วยนะสำหรับรูปวัดนะทุกคน combo ที่จัดไปปลาหมึกคงไม่แตกนะทุกคนบ้าบอไปเลยถ้าปลาหมึกแตกนะคะงงแดกกันไปข้างนึงเลยเอาว่ายังไงจังหวะนี้ combo ต่อเนื่องไปอีก combo ต่อเนื่องโอ้โหไหลยับยับเลยเพื่อนๆไหลยับยับเลย combo ยังไปต่อขอได้ปะ อู้ปลาหมึกอู้สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าเพื่อนๆโอ้โห หน้าเกมเอาเรื่องนะคะหน้าเกมเอาเรื่อง สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองจ้ะไปกันต่อนะคะไปกันต่อนะคะ bet ยี่สิบยังไปได้จ้ะ bet ยี่สิบยังไปได้นะทุกคนไปกันต่อนะคะทุกคนเอาไปจ้ะ จังหวะนี้มีอะไรเชื่อมหรือเปล่าสวยทุกคนชมพู่แถวแรกชมพู่ล่อไปอู้หูสองพันแปดร้อยแปดสิบจ้ะแม่เจ้าแล้ว combo ไหลต่อ bet ยี่สิบคนเอาเรื่องเล่นแค่ bet ยี่สิบทุกคนก็สามารถไกลแต่หลักหมื่นได้เลยทุกคนมาในทุนหลักพันเท่านั้นนะนี่ยังไม่หมด auto เลยเพื่อนๆนี่ยังไม่หมด auto เลยนะ ไปจ้ะไปดูกันต่อเลยทุกคนเดี๋ยวหมดนี้แล้วนะขออนุญาตซื้อ scatter นะคะได้ก็คือได้ไม่ได้แล้วก็ค่อยมาปั่นใหม่นะทุกคนค่ะ ไปจ้ะ เงียบเริ่มเงียบทุกคนอ้าวมีอะไรบ้างเคหรือเปล่าเสกเป็นเจสวยทุกคนยังได้เชื่อมอยู่จ้ะยังได้เชื่อมอยู่จ้ะ combo นี้จัดไปงามๆรอไปเออทุกคนเนี่ยแหละมันต้องเป็นวัดแบบนี้แหละ combo นี้โอ้โหไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะสี่ร้อยห้าสิบแล้ว combo นี้ปลาหมึกไปต่อสองร้อยสิบสองทุกคนแล้ววัดมาเต็มทุกคนดูวัดดิเอาเรื่องทุกคนชมพู่จัดไปผักกาดไม่ได้ไหลดอกไม้อู้หูเกือบได้ไหลจ้า combo นี้ไปอีก หนึ่งพันสามสิบสอง ทุกคนโอ้โหเกือบหลักหมื่นแล้วนะจ๊ะเกือบหลักหมื่นแล้วเพื่อนๆค่ะโอ้โหไวมาก ไวมากๆนะสำหรับ Thai River Wonder นะใครอยากเล่นนะอย่าลืมเลยนะคะที่แท็กซี่หนึ่งหกแปดหรือว่าจะเป็นโมจิหนึ่งหกแปดก็ได้นะเพื่อนๆค่ะสองเว็บนี้นะทุกคนได้ถอนตลอดเลยแม่และโปรดีๆโคตรเยอะบางทีคือแบบเติมไปไม่เท่าไหร่นะไปแบบลุ้นกงลงกงล้อทุกคนแล้วแบบได้เพิ่มมาทุกคนเป็นทุนเป็นอะไรแบบเนี้ยนะคะใครอยากเล่นนะทุกคนก็อย่าลืมจัดกันได้เลยนะจ้าจังหวะนี้นะคะไปกันต่อทุกคนไปกันต่อจ้ะเกือบหมดแล้วทุกคน combo นี้นะคะทุกคนไปจ้ะเอาไปต่อนะทุกคนโอ้โห โอ้โหหมดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าทุกคน free spin ว่าเป็นยังไงนั่นเองทุกคน bet สี่สิบซื้อเท่าไหร่อยากเล่นสัก bet สี่สิบ สามพันไม่น่าเกลียดเนาะยังไงเราก็ได้กำไรอยู่ ห้าพันนะไปลองจัดลองซื้อกันไปดีกว่านะเปิดขออนุญาตเปิดเทอร์โบด้วยนะอะจัดไปนะคะได้มาสิบสี่ฟรีหมุนนะคะมาดูกันว่าแตกหรือเปล่าเป็นยังไงนั่นเองจ้ะเอาไปจ้ะ ไปต่อนะทุกคนไปต่อนะทุกคน ตอนนี้กำลังเริ่มนะทุกคนกำลังเริ่มเออ combo นี้จัดไปโอ้โหสวยนะเนี่ยมะม่วงเปล่ามะม่วงโอ้โหไม่ใช่มะม่วงอีก อะไรก่อนเกือบเป็นมะม่วงแล้วไหมล่ะ เอาจ้าจัดไป combo นี้ ล่อไป โอ้โหได้อยู่นะแม่แคว้งมะเขืออะไรก็ว่ากันไปโอ้โหเจมาไม่ถึงทุกคนมันจะสะสมตัวคูณไปเรื่อยๆนะสำหรับเกมนี้นะ ไปจ้ะ combo นี้จัดว่าเด็ดจ้ามีอะไรเชื่อมหรือเปล่า combo นี้จัดไปผักกาดเอลงหรือเปล่าโอ้โหทำไมเอไม่ลงอ่ะ ทำไมเอไม่ลงอ่ะเพื่อนๆเอาเต็มไปขอแบบงามๆได้หรือเปล่า combo นี้จัดไปต่อทุกคนดอกไม้ต้องมาแล้วแหละแถวแรกโอ้โหทุกคนใน scatter ทำไมเป็นแบบนี้นะเราซื้อ สามพันนะเดี๋ยวเราจะขาดทุนแน่เลยอ่ะดูจาก ท่าทางแล้วโอ้โหเนี่ยไหลไม่สุดอ่ะ combo นี้ได้ไป มีตัวเชื่อมหรือเปล่า combo นี้เออได้อยู่นะทุกคนมาทีหลังหรือเปล่ามาทีหลัง combo นี้จะไป สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง แล้ว combo นี้โอ้โห เต็มคาราเบลเก็บเวลไป แปดพันเก้าร้อยหกสิบ จ้า เนี่ยแหละทุกคนใครว่าไม่ลงใครว่าไม่ลง ใครว่าไม่ลงก่อนทุกคนโอ้โห combo นี้นะคะจะไปงามๆเลย ทั้งหมดทั้งสิ้นทุกคนได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาททุกคนค่ะ โอ้ยสักสิบรอบไหม หรือว่าปั่นมือปั่นมือดีกว่าเนาะ จะได้รู้นะคะว่าเป็นยังไง เออ เหมือนเคจะมาสวยจ้ะ คอมโบนี้ได้ไหลต่อลงเคหรือเปล่า โอ้โหเคมาอีกสวยจ้ะเจหรือเปล่า โอ้โหเจ โอ้โหทุกคนเนี่ย พอจะเสกได้ดั่งใจก็เสกได้ดั่งใจนะ คอมโบนี้ไหลไปงามๆ แล้ววัดมา อู้หู ห้าพันสองร้อยสามสิบหก จ้า คอมโบนี้ยังไหลต่อไปอีกงามๆทุกคนค่ะ อู้หูเอาเรื่องกระเบื้องแตกจะเอาเรื่องกระเบื้องแตก ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ เพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตปรับ bet หนึ่งร้อยเลยแล้วกันทุกคนดูท่าท่าทางแล้วแตกดีนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าได้ฟุกๆมาอีกสักก้อนนะ เนี่ยทุกคนดูดิ ชมพู่ ชมพู่อารยาหรือเปล่า ไม่ใช่ทุกคน ชมพู่ จังหวะนี้แตกมา โอ้โห คอมโบนี้หมื่นแปดร้อยทุกคน โอ้โห เอาเรื่องไม่ไหวนะคะ แตกดอกนี้บอกเลยเลยทุกคนว่าจริงๆนะถอนได้เลยนะทุกคนทุนเราหลักพันเท่านั้นนะ แตกหลักหมื่นได้ก็พอใจแล้วนะ เดี๋ยวเจอกับน้องมะเหมี่ยวในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย